แคปหน้าจอมือถือ Samsung ด้วยวิธีแตะหลังเครื่อง 2 ครั้ง ตั้งค่ายังไงไปดูครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีนี้อาจจะทำให้เครื่องของเพื่อนๆเนี่ยมีภาพหน้าจอเต็มแกลเลอรี่ไปหมดเลย เพราะบางทีมันลั่นแคปหน้าจอเอง แต่ก็สามารถตั้งค่าบางอย่างช่วยมันได้นิดนึงครับ เข้าไปตั้งค่าที่แอป Good Lock นะครับ ใครยังไม่มีเนี่ยให้เข้าไปโหลดได้ที่แอป Galaxy Store อันนี้ครับ โหลดมาแล้วก็เข้าไปได้เลย แล้วก็มาหาแอปที่ชื่อว่า Registar ครับ เป็นรูปแบบนี้ครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งก็กดติดตั้งได้เลย เสร็จแล้วให้กดเข้าไปรอเปิดสักครู่หนึ่งแล้วมากดที่คำสั่ง Back Tap Action ครับปึ๊บกดเปิดข้างบนนี้แล้วก็มาที่คำสั่ง Double Tap ครับ ตรงนี้ให้เลือก Take and Share Screenshot ครับ แล้วก็กดเลือกได้เลย ด้านล่าง Sensitivity ครับ ให้เราปรับไปที่ซ้ายสุดเลย เพื่อลดความไวต่อการสัมผัส ช่วยลดโอกาสไม่ให้มันลั่นแคปหน้าจอเอง ตั้งค่าเท่านี้ครับ เวลาใช้เราก็แตะที่ด้านหลัง 2 ครั้งปุ๊บ มันก็จะแคปหน้าจอให้แบบนี้ ตั้งค่าแล้วลองใช้งานกันดูครับ ถ้าใช้แล้วสะดวกเนี่ยก็ดี แต่ถ้าเกิดใช้แล้วไม่ชอบเนี่ยก็ตั้งค่าแบบอื่น ถ้าชอบทริคดีๆแบบนี้กดถูกใจกดติดตาม เจอกันครับ